ชีวิตคนเรานั้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง ถึงอายุมากขึ้นก็เช่นเดียวกัน บางครั้งเรามองย้อนกลับไป เห็นทั้งความสำเร็จ ความผิดพลาด ความสุข ความทุกข์ปะปนกันอยู่ จนบางคราวหัวใจก็เผลอถามตัวเองว่า แท้จริงแล้ว ชีวิตนี้ยังเหลืออะไรที่ควรยึดเหนี่ยวอยู่บ้าง ความจริงคือ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ได้ดั่งใจไปทุกเรื่อง แม้จะพยายามเพียงใด ก็ย่อมมีสิ่งที่บกพร่อง ขาดหาย หรือไม่เป็นไปตามที่คิด แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยังมีอยู่เสมอ ก็คือ ใจ และใจนี่เองที่เป็นที่พักพิง เป็นเครื่องตัดสินว่าเราจะอยู่กับวันนี้อย่างสงบเย็น หรือหนักอึ้งไม่รู้จบ หลายท่านอาจเคยเจอความรู้สึกเปลี่ยวเหงา ไม่มั่นใจ รู้สึกว่าโลกไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อครั้งยังหนุ่มสาว ความเจ็บป่วยกาย ความไม่พร้อมทางการเงิน หรือแม้แต่ความห่างเหินจากลูกหลาน ก็อาจทำให้ใจหดหู่ได้ แต่ในท่ามกลางความไม่สมบูรณ์นั้น ยังมีหนทางให้ใจกลับมาสงบสุขได้ เพียงเรียนรู้วิธีคิดที่ถูกต้อง เหมือนดั่งผู้รู้เคยกล่าวไว้ว่า โลกภายนอกเราอาจควบคุมไม่ได้ แต่โลกภายในใจเราสามารถฝึกได้เสมอ ดังนั้นสิ่งที่จะนำมาเล่าสู่กันในวันนี้ ไม่ใช่เคล็ดลับซับซ้อน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้เงินทองหรือแรงกายมากมาย แต่เป็นแนวทางความคิดง่ายๆ ที่หากรับฟังและนำไปปรับใช้ ก็อาจช่วยให้ใจของผู้สูงอายุทั้งหลายเบาสบาย แม้ชีวิตจะไม่ได้สมบูรณ์แบบดั่งใจหวังก็ตาม สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆ สำหรับผู้สูงอายุ ที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย ในโลกนี้ไม่มีใครได้ดั่งใจไปเสียทุกเรื่อง แม้จะเป็นผู้ที่มีเงินทองมากมาย มีครอบครัวที่พร้อมสรรพ มีชื่อเสียงเกียรติยศ แต่หากมองลึกเข้าไปในชีวิตของเขา ก็ย่อมมีบางมุมที่ขาด บางด้านที่พร่อง หรือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมหวัง เป็นเช่นนี้เสมอมา และจะเป็นเช่นนี้ต่อไป ไม่มีข้อยกเว้น เพราะชีวิตมนุษย์คือการผสมผสานระหว่างสุขและทุกข์ ระหว่างสมหวังและผิดหวัง ระหว่างได้ดั่งใจกับเสียใจ ผู้สูงอายุหลายท่าน เมื่อถึงวัยนี้มักเผลอเปรียบเทียบชีวิตตนเองกับคนอื่น คนนั้นมีลูกคอยดูแลตลอดเวลา แต่เรากลับอยู่ลำพัง คนนี้มีเงินใช้ไม่ขาด แต่เราต้องคอยระวังทุกบาททุกสตางค์ บางครั้งเมื่อคิดเปรียบเทียบเช่นนี้ ใจก็หนักอึ้ง รู้สึกเหมือนตัวเองด้อยกว่าหรือไม่มีค่า ความจริงแล้ว การเปรียบเทียบนี้เองคือรากของความทุกข์ เพราะเรากำลังวัดชีวิตที่ไม่เหมือนกันด้วยไม้บรรทัดเส้นเดียว ทั้งที่แท้จริงแล้วไม่มีชีวิตใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ ท่านอาจเคยเจอเพื่อนรุ่นเดียวกัน ที่ภายนอกดูสุขสบาย แต่พอคุยกันจริงๆ กลับรู้ว่ากำลังทุกข์เพราะโรคร้าย หรือบางครอบครัวที่ดูพร้อมสรรพ แต่ภายในบ้านกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า แม้เราจะอยากได้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่โลกแห่งความจริงไม่เคยมีชีวิตที่สมบูรณ์จริงๆ ดังนั้น วิธีคิดข้อแรกเพื่อให้ใจสงบ คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือการยอมรับสัจธรรมความจริง เพื่อที่ใจเราจะไม่ฝืน ไม่ดิ้นรนเกินไป และไม่กดดันตัวเองหรือคนรอบข้างเกินควร ลองพิจารณาดูเถิดว่า หากเราไม่ยอมรับความจริง ทุกครั้งที่มีสิ่งไม่ดังใจ เราจะโกรธ จะเศร้า จะตำหนิตัวเองและคนอื่น แต่หากเราเริ่มมองว่า ความไม่สมบูรณ์แบบคือธรรมดาของโลก ทุกครั้งที่เกิดเรื่องขึ้น เราจะค่อยๆ วางใจได้ ไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์เลย แต่ทุกข์น้อยลง ใจไม่ผูกไว้กับความผิดหวังมากนัก ขอยกตัวอย่าง ผู้สูงอายุท่านหนึ่ง ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างเรียบง่าย ท่านเล่าว่า แต่ก่อนเคยหวังว่าลูกจะอยู่ใกล้ๆ คอยดูแล แต่ลูกต้องไปทำงานต่างจังหวัด ไม่ได้กลับมาบ่อยๆ ตอนแรกท่านโกรธ เสียใจ คิดว่าลูกไม่รัก แต่เมื่อฟังธรรมและหัดคิดใหม่ว่า ลูกก็มีทางชีวิตของเขาเหมือนกัน ใจท่านจึงค่อยๆ สงบลง ยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์แบบนี้คือความจริง ท่านหันมาใช้เวลาอยู่กับเพื่อนบ้าน ไปวัด ฟังเทศน์ อ่านหนังสือ ปลูกต้นไม้เล็กๆ ในบ้าน ความสุขเล็กๆ ก็เกิดขึ้นได้ แม้ลูกไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเวลา นี่แหละคือผลของการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ อีกตัวอย่างหนึ่ง คุณยายคนหนึ่งที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ต้องพึ่งยาหลายชนิด เวลาเดินก็ไม่คล่องเหมือนเก่า ช่วงแรกเธอเศร้ามาก รู้สึกว่าตัวเองหมดคุณค่า เพราะทำอะไรเองไม่ได้ แต่วันหนึ่งได้ฟังคำสอนของพระท่านว่า ร่างกายเป็นของไม่เที่ยง ยิ่งยึดมั่นก็ยิ่งทุกข์ เธอจึงเปลี่ยนมุมคิดว่า ความไม่แข็งแรงคือธรรมชาติ เมื่อยอมรับได้ ใจก็ไม่เศร้าหนักเหมือนเดิม เธอเลือกที่จะดีใจกับสิ่งเล็กๆ เช่น การยังมีเพื่อนมานั่งคุย การยังฟังเสียงธรรมได้ และการยังยิ้มกับหลานๆ ได้ทุกครั้งที่เจอ นี่คือความสุขที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบดั่งใจหวังต่อไป การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราปล่อยตัวปล่อยใจไปตามยถากรรม แต่หมายถึงเราเห็นความจริงอย่างที่มันเป็น และหาวิธีใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างสงบ นี่คือรากฐานของการมีใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง หากเราสังเกตให้ดี จะพบว่าความทุกข์ใจส่วนใหญ่มักเกิดจาก อยากให้เป็นไปตามที่คิด แต่โลกไม่เป็นอย่างนั้น เช่น อยากให้ลูกมาเยี่ยมทุกอาทิตย์ แต่เขามาได้แค่เดือนละครั้ง อยากให้ร่างกายแข็งแรง แต่กลับมีโรคประจำตัว อยากให้การเงินไม่ขัดสน แต่ก็มีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อความจริงไม่ตรงกับความคาดหวัง ใจก็เป็นทุกข์ แต่หากเรายอมรับตั้งแต่ต้นว่าชีวิตไม่สมบูรณ์แบบ ความคาดหวังก็จะเบาลง ความผิดหวังก็จะไม่รุนแรงจนใจสั่นคลอน การฝึกใจเช่นนี้อาจเริ่มได้จากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น วันนี้อากาศร้อนจัด ปกติอาจบ่น แต่ลองคิดว่า นี่คือธรรมชาติ เราเลือกอากาศไม่ได้ แต่เราเลือกใจได้ หรือเวลาซื้อของมาแล้วไม่อร่อยเหมือนที่คิด แทนที่จะโกรธคนขาย ลองบอกตัวเองว่า ทุกสิ่งไม่ได้ดั่งใจเสมอไป แต่ยังดีที่ได้กินอิ่มท้อง การฝึกมองแบบนี้จะค่อยๆทำให้ใจเราเบาขึ้น ยอมรับสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ใจที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ยังช่วยให้เราเมตตากับคนรอบข้างมากขึ้นด้วย เช่น เมื่อเห็นลูกหลานไม่ได้ทำทุกอย่างตามที่เราหวัง แทนที่จะตำหนิว่าไม่ดีพอ เราจะมองว่า เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราที่มีทั้งข้อดีข้อบกพร่อง เมื่อมองด้วยใจที่เข้าใจเช่นนี้ ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นขึ้น ความขัดแย้งก็ลดลง สรุปคือ วิธีคิดข้อแรกเพื่อใจสงบ คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความจริงของการมีชีวิต และเมื่อเราอยู่กับความจริงนี้ได้ ใจเราจะค่อยๆ คลายความกดดัน คลายความเศร้า และเกิดความสงบเย็น และเมื่อใจเริ่มสงบจากการยอมรับแล้ว ก็จะพร้อมเปิดประตูสู่แนวทางต่อไป แนวทางที่จะช่วยให้เรามีความสุขจากสิ่งเล็กๆ ที่ยังเหลืออยู่ แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบตาม ซึ่งนั่นจะเป็นเรื่องราวในตอนถัดไป เมื่อเราเริ่มยอมรับแล้วว่า ชีวิตไม่อาจสมบูรณ์แบบได้ทุกด้าน ใจจะค่อยๆคคลายความทุกข์จากการเปรียบเทียบและการคาดหวัง สิ่งสำคัญต่อมาคือ การหันกลับมามองว่า แล้วอะไรเล่าที่ยังพอมีอยู่ในชีวิตเรา และทำให้ใจเราสุขได้บ้าง นี่คือวิธีคิดที่สองที่จะทำให้ใจสงบ คือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยที่ยังมีอยู่ หลายครั้งผู้สูงอายุเผลอมองไปแต่สิ่งที่หายไปแล้ว เช่น ร่างกายที่ไม่แข็งแรงเหมือนหนุ่มสาว กำลังใจที่ไม่สดชื่นเหมือนเมื่อก่อน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่อบอุ่นอย่างที่หวัง เมื่อเอาใจไปจดจ่อกับสิ่งที่หายไป ความทุกข์ก็ทับถมจนบดบังสิ่งดีๆ ที่ยังเหลืออยู่ในมือ แต่หากเราลองฝึกมองอีกมุมหนึ่ง จะพบว่าบางสิ่งแม้เล็กน้อย แต่ก็มีคุณค่ามากพอที่จะทำให้ใจสงบเย็นและมีรอยยิ้ม ลองนึกถึงเช้าวันหนึ่ง ผู้สูงอายุเดินออกไปหน้าบ้าน เห็นแสงแดดอุ่นๆ ส่องผ่านยอดไม้ ได้ยินเสียงนกร้องเบาๆ และได้กลิ่นหอมจางๆ ของดอกไม้ที่เพิ่งบาน สิ่งเหล่านี้อาจดูธรรมดา แต่แท้จริงคือของขวัญเล็กๆ จากธรรมชาติ ที่ถ้าใจเราเปิดรับ ก็ทำให้เช้าวันนั้นเต็มไปด้วยความสุขสงบ โดยไม่ต้องใช้เงินทอง ไม่ต้องรอใครมาสร้างให้ หรือบางท่านอาจยังมีแรงกายพอที่จะออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้าน ได้คุยกับเพื่อนบ้าน ได้หัวเราะกับเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ นี่ก็เป็นคุณค่าในชีวิตที่น่ารักษาไว้ เพราะทุกครั้งที่ได้หัวเราะ ใจจะเบาลง ความเหงาจะคลายลง อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้สูงอายุมักมองข้าม คือการยังคงทำสิ่งเล็กๆ ได้ด้วยตัวเอง เช่น การต้มข้าวต้มง่ายๆ การพับเสื้อผ้า การดูแลต้นไม้หน้าบ้าน แม้สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่คือสัญลักษณ์ของการที่เรายังพึ่งพาตัวเองได้ และยังมีบทบาทในชีวิตประจำวัน การเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกว่าตนเองไม่ได้หมดความหมายไปตามกาลเวลา ในอีกแง่หนึ่ง บางครั้งคุณค่าก็อยู่ในความสัมพันธ์เล็กๆ เช่น รอยยิ้มของหลานที่แวะมาหา เสียงโทรศัพท์จากลูกแม้เพียงสั้นๆ หรือคำทักทายจากคนรู้จักที่ตลาด สิ่งเหล่านี้คือความอบอุ่นที่คอยหล่อเลี้ยงใจ หากเรามัวแต่รอการดูแลที่สมบูรณ์แบบ เราอาจไม่เห็นคุณค่าของการดูแลเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังพอมี ขอยกเรื่องเล่าให้เห็นชัดขึ้น คุณตาคนหนึ่งเคยบ่นว่าลูกไม่ค่อยกลับบ้านเลย รู้สึกถูกทอดทิ้งอยู่บ่อยๆ จนวันหนึ่งเพื่อนบ้านแนะว่า แทนที่จะรอแต่สิ่งที่ไม่มี ลองมองสิ่งที่ยังมีอยู่สิ อย่างน้อยลูกก็ยังโทรมาหา ยังโอนเงินค่ากับข้าวให้ทุกเดือน เมื่อคุณตาลองเปลี่ยนมุมคิด ใจก็อุ่นขึ้น ไม่ใช่เพราะลูกทำได้สมบูรณ์แบบ แต่เพราะท่านเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่ลูกยังทำได้อยู่ นี่คือพลังของการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย ไม่ได้ทำให้โลกภายนอกเปลี่ยนไปทันที แต่ทำให้ใจเราเปลี่ยนไปจากความรู้สึกพร่อง เป็นความรู้สึกพอใจและขอบคุณ ในทางธรรมะก็คล้ายกับคำว่าสันโดษ ที่หมายถึงความยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการไม่หลงทุกข์กับสิ่งที่ไม่มี การมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย จึงเป็นการฝึกสันโดษไปในตัว ทำให้ใจไม่เร่าร้อน ไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น และเมื่อใจเริ่มรู้จักพอกับสิ่งเล็กน้อยแล้ว ความสุขก็จะเกิดง่ายขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ ผู้สูงอายุที่หัดเขียนบันทึกประจำวัน ทุกเย็นจะเขียนสิ่งที่ทำให้ตนเองยิ้มได้หนึ่งอย่าง เช่น วันนี้เพื่อนบ้านเอาผลไม้มาแบ่ง วันนี้เดินได้ไกลกว่าปกติ วันนี้หลานส่งรูปมาให้แอบยิ้ม วิธีนี้แม้ดูเล็ก แต่ทำให้ใจค่อยๆ เคยชินกับการมองเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิต ผลก็คือใจสงบมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นวิธีคิดข้อที่ 2 คือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยที่ยังมีอยู่ เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ไม่ว่าชีวิตจะไม่สมบูรณ์แค่ไหน ก็ยังมีเหตุให้ยิ้มได้อยู่เสมอ และเมื่อเรามองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ได้แล้ว ใจเราก็พร้อมที่จะก้าวไปสู่แนวทางถัดไป นั่นคือการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่เราจะได้พูดถึงในตอนหน้า ในเส้นทางชีวิตของคนเรา มีหลายสิ่งที่อยากให้เป็นดั่งใจ แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น เราอยากให้สุขภาพแข็งแรง แต่โรคภัยก็ยังมาเยี่ยมเยียน เราอยากให้ลูกหลานอยู่ใกล้ แต่เขาก็มีหน้าที่การงานที่ต้องไปอยู่ไกล เราอยากให้ผู้คนเข้าใจเรา แต่บางครั้งก็กลับถูกเข้าใจผิด ถูกมองในแบบที่เราไม่เป็นจริงๆ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และถ้าเรายึดติดมากเกินไป ใจก็จะเหนื่อยไม่สงบ ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย มักทุกข์ใจ เพราะเผลอไปเกาะสิ่งเหล่านี้ไว้แน่นเกินไป เช่น คาดหวังว่าลูกจะโทรหาทุกวัน พอเขาไม่โทรก็โกรธ คาดหวังว่าร่างกายจะเหมือนเดิม พอเจ็บป่วยขึ้นมาก็โทษตัวเอง คาดหวังว่าเพื่อนบ้านจะเอาใจใส่เหมือนญาติสนิท พอไม่เป็นอย่างที่หวังก็รู้สึกน้อยใจ ความทุกข์เหล่านี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากใจเราที่ไม่ยอมปล่อย วิธีคิดข้อที่ 3 จึงสำคัญมาก คือการฝึกปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเรายอมรับว่าไม่ใช่ทุกอย่างในโลกจะเป็นไปตามใจ และเลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่แบกไม่ไหว ใจเราก็จะเบา ความสงบก็จะเกิดขึ้น ลองคิดดูเถิดว่า ถ้าเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำ เห็นน้ำไหลเชี่ยวกราก เราอยากจะหยุดน้ำไว้ก็ย่อมเหนื่อยเปล่า ต่อให้ใช้กำลังแค่ไหนก็ไม่มีวันหยุดได้ สิ่งที่ทำได้คือยอมรับว่าน้ำย่อมต้องไหลไปตามทางของมัน เช่นเดียวกันกับหลายเหตุการณ์ในชีวิตที่เราพยายามห้ามก็ห้ามไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือ ปล่อยวางและอยู่กับมันด้วยใจที่สงบ มีเรื่องเล่าของคุณยายท่านหนึ่ง ที่ลูกชายไปทำงานต่างประเทศ ตอนแรกเธอทุกข์มาก เพราะหวังให้ลูกอยู่ใกล้คอยดูแล ร้องไห้บ่อยๆ คิดว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง จนวันหนึ่ง พระในวัดพูดว่า ลูกก็มีทางชีวิตของเขาเหมือนกัน เราอยากให้เขามีความสุข ก็ต้องปล่อยให้เขาเดินไปตามทาง คำนี้ทำให้คุณยายเริ่มฝึกปล่อยวาง ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่รักลูก แต่หมายถึงเธอหยุดบังคับใจตัวเองไม่ให้เกาะความหวังเกินไป จากนั้นเธอใช้เวลาทำบุญ เข้าวัด ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ความเหงาที่เคยหนักก็เบาลง เพราะใจไม่ได้ผูกพันอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป หรือในกรณีของผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง แม้กินยาก็ยังไม่หายสนิท บางคนโกรธร่างกายตัวเอง คิดว่าทำไมถึงไม่เหมือนคนอื่น ทำไมต้องเป็นแบบนี้ แต่เมื่อแพทย์อธิบายว่า โรคนี้ควบคุมได้เพียงบางส่วน ที่เหลือต้องอยู่กับมันให้ได้ ถ้าโกรธหรือเครียดก็จะยิ่งทำให้อาการแย่ลง คุณตาคนนั้นจึงหัดปล่อยวาง ไม่ใช่ไม่รักษา แต่เลิกโทษตัวเอง เลิกกดดันว่าทำไมร่างกายไม่เหมือนเมื่อก่อน ผลคือใจสงบขึ้น แม้โรคยังอยู่ แต่ทุกข์ใจน้อยลงอย่างชัดเจน การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ ไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่คือการแยกแยะว่า อะไรที่เราทำได้ก็ควรทำเต็มที่ แต่เมื่อทำเต็มที่แล้วยังมีสิ่งที่เกินกำลัง ก็วางใจ ไม่เอามาเป็นภาระใจซ้ำอีก ตัวอย่างเช่น เราดูแลสุขภาพด้วยการกินอาหารดีๆ ออกกำลังกายตามกำลัง ไปหาหมอตรวจตามนัด นี่คือสิ่งที่ควบคุมได้ แต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วก็ยังมีโรคบางอย่างเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หากใจเรายอมรับตรงนี้ได้ เราจะไม่โทษฟ้า โทษดิน หรือโทษตัวเองเกินไป แต่จะใช้เวลาและพลังที่เหลืออยู่ไปทำสิ่งที่ยังทำได้ เช่น ดูแลใจให้สงบ พูดดี ทำดี และมอบความรักแก่คนรอบข้าง ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง นั่นหมายถึงทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเป็นไปตามใจได้ตลอด หากเราไม่เข้าใจตรงนี้ ใจก็จะดิ้นรนเกินเหตุ แต่เมื่อเข้าใจ เราก็จะเริ่มปล่อย เริ่มวาง และเริ่มอยู่กับความจริงได้อย่างสงบเย็น สิ่งที่ควรจำไว้คือ เราไม่อาจควบคุมคนอื่นได้ทั้งหมด แม้กระทั่งลูกหลานที่เรารักที่สุด เราก็ไม่สามารถบังคับให้เขาทำทุกอย่างดั่งใจได้ เราควบคุมได้เพียงใจของเรา ว่าจะเลือกโกรธ เลือกน้อยใจ หรือเลือกปล่อยวาง และมองด้วยความเข้าใจ การควบคุมใจนี่แหละคือพลังที่แท้จริง บางคนอาจถามว่า แล้วจะทำได้อย่างไร ใจมันก็เผลอคิดอยู่เรื่อย คำตอบคือต้องหมั่นฝึกเหมือนการออกกำลังกาย ทุกครั้งที่เผลอไปเกาะสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้ดึงใจกลับมา เช่น ถ้าลูกไม่ได้โทรมา ให้คิดว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีงานทำ มีครอบครัวที่ต้องดูแล หรือถ้าโรคประจำตัวกำเริบ ให้คิดว่ายังดีที่มียารักษา ยังมีหมอคอยดูแล วิธีคิดเช่นนี้ คือการดึงใจไม่ให้ไหลไปตามความคาดหวังเกินจริง เมื่อฝึกปล่อยวางบ่อยๆ ใจก็จะเบาลงเรื่อยๆ ความสงบจะเกิดขึ้น แม้ชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะไม่เป็นทุกข์กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้น วิธีคิดข้อที่ 3 เพื่อใจสงบ คือการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราวางสิ่งที่แบกไม่ไหว ใจก็จะมีพื้นที่ว่างพอสำหรับความสุข ความเมตตา และความสงบที่แท้จริง และทั้งหมดนี้จะพาเราเข้าสู่บทสุดท้าย ที่ไม่ใช่เพียงการสรุป แต่เป็นการชวนให้หยุดคิดใคร่ครวญว่าแท้จริงแล้ว ความสงบของใจไม่ได้เกิดจากการมีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมทุกด้าน หากแต่อยู่ที่วิธีที่เรามอง และวิธีที่เราคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตต่างหาก ตลอดเส้นทางที่เราได้เดินมาด้วยกัน ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ เหมือนกับค่อยๆ กางแสงไฟทีละดวงในห้องที่มืดสนิท แรกเริ่มเราอาจยังไม่เห็นทางชัดเจน แต่เมื่อแต่ละดวงสว่างขึ้น เราก็เริ่มมองเห็นหนทางที่ทำให้ใจเราสงบมากขึ้น แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม ทั้ง 3 วิธีคิดที่เราได้พูดถึง ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครก็นำไปใช้ได้ และที่สำคัญคือ เมื่อได้นำไปใช้จริง ใจจะค่อยๆ คลายความทุกข์และเบาสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วิธีคิดข้อแรก เราได้พูดถึงการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต เพราะความจริงคือ ไม่มีใครได้ทุกสิ่งดั่งใจไปตลอด ทุกคนต่างมีสิ่งที่ขาด มีสิ่งที่พร่อง มีความเสียใจและความพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดา หากเราไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้ ใจก็จะดิ้นรนไปเรื่อยๆ แต่เมื่อยอมรับ เรากลับพบว่าใจเราไม่เหนื่อยเกินไป ทุกอย่างเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ วิธีคิดข้อที่ 2 เราได้พูดถึงการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อยที่ยังมีอยู่ เพราะหลายครั้งเรามักมองแต่สิ่งใหญ่ที่หายไป จนลืมมองสิ่งเล็กที่ยังเหลืออยู่ ทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ แสงแดด หรือความสามารถเล็กๆ ที่ยังทำได้ เมื่อมองเห็นสิ่งเหล่านี้ ใจก็จะอิ่มเอม ไม่พร่อง ไม่ว่างเปล่าจนเกินไป เหมือนคนที่แม้ไม่ได้กินอาหารหรูหรา แต่ยังได้ดื่มน้ำสะอาด ก็ยังสามารถดำรงอยู่และสุขใจได้ วิธีคิดข้อที่ 3 เราได้พูดถึงการปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของความสงบ เพราะทุกคนล้วนมีสิ่งที่อยู่นอกเหนือกำลัง ลูกหลานที่มีเส้นทางของเขา ร่างกายที่ค่อยๆเสื่อมลงตามวัย เหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดหวัง หากเรายังแบกสิ่งเหล่านี้ไว้ ใจจะหนักตลอดเวลา แต่หากเรายอมวาง ใจจะเบา และเราจะพบว่าโลกยังมีพื้นที่ให้ความสุขได้เกิดขึ้น ทั้ง 3 วิธีนี้หากเรามองดีๆ ก็ไม่ต่างอะไรจากเพื่อนใจที่จะคอยเตือนเราในแต่ละวัน ว่าอย่าเผลอหลงไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ อย่าเผลอจมอยู่กับสิ่งที่ขาด อย่าเผลอแบกสิ่งที่เกินกำลัง แต่ให้หันกลับมาเลือกทางที่ทำให้ใจสงบ เพราะใจสงบคือสิ่งมีค่าที่สุด และเพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น ลองมองไปที่เรื่องราวหนึ่งในพระพุทธประวัติ เรื่องของพระนางมหาปชาบดีโคตมี พระน้านางของพระพุทธเจ้า ผู้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะแทนพระสิริมายาที่สิ้นพระชนม์ พระนางเป็นผู้หญิงที่ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ พระนางต้องสูญเสียพระสวามี ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมายในวัง ต้องเผชิญกับความพลัดพรากเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชจากไป ล้วนเป็นสิ่งที่เกินกำลัง แต่พระนางก็เลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความสูญเสียเหล่านี้กัดกินใจ พระนางหันมามองสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในชีวิต นั่นคือศรัทธาในพระธรรม และความตั้งใจที่จะเดินบนเส้นทางแห่งปัญญา พระนางขออนุญาตพระพุทธเจ้าเพื่อบวชเป็นภิกษุณี แม้ครั้งแรกจะถูกปฏิเสธ แต่พระนางไม่ท้อถอย พระนางพร้อมด้วยสตรีอีกมากมาย เดินทางไกลด้วยเท้าเปล่า แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาและความแน่วแน่ จนสุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้บวช พระนางจึงกลายเป็นภิกษุณีองค์แรกในพระพุทธศาสนา ลองคิดดูเถิด หญิงผู้เคยอยู่ในวังที่หรูหรา กลับเลือกละทิ้งความสมบูรณ์ภายนอก เพื่อมุ่งไปสู่ความสงบภายใน นี่ไม่ใช่เพียงการตัดสินใจของคนคนหนึ่ง แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นว่า ความไม่สมบูรณ์ไม่ใช่อุปสรรค หากแต่เป็นบันไดให้เราก้าวสู่ความสงบได้ เมื่อมองกลับมาที่ 3 วิธีคิด เราจะเห็นว่าพระนางโคตมีใช้สิ่งเหล่านี้จริงในชีวิต พระนางยอมรับความไม่สมบูรณ์ ยอมรับการสูญเสียและความพลัดพราก พระนางเห็นคุณค่าในสิ่งที่เหลืออยู่ คือพระธรรมที่เป็นแสงสว่าง และพระนางปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ฝืน ไม่แบกเกินกำลัง แต่เลือกที่จะเดินไปตามทางธรรม นี่คือแบบอย่างที่ชัดเจนว่า วิธีคิดทั้งสามไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือสิ่งที่ทำให้ใจสงบได้จริง สำหรับผู้สูงอายุทุกท่าน เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงตำนานในอดีต แต่คือแรงบันดาลใจในวันนี้ เพราะเราทุกคนต่างก็มีสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ มีสิ่งที่ขาดพร่อง และมีสิ่งที่เกินกำลัง ถ้าเราเลือกยอมรับ ถ้าเราเลือกเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย และถ้าเราเลือกวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราก็จะเดินไปบนเส้นทางเดียวกับพระนาง นั่นคือเส้นทางแห่งความสงบ และนี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้ แม้บั้นปลายชีวิตอาจไม่ได้สมบูรณ์ มีทั้งโรคภัย ความเหงา และความไม่แน่นอน แต่เราก็ยังมีคุณค่าเสมอ คุณค่านั้นไม่ได้อยู่ที่เราจะทำสิ่งใหญ่โตเพียงใด แต่อยู่ที่เราจะทำใจให้สงบได้เพียงใด เพราะใจสงบคือสมบัติที่แท้จริง เป็นสิ่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้ และอยู่กับเราเสมอจนถึงวันสุดท้าย เมื่อได้ฟังเรื่องราวและข้อคิดทั้งหมดนี้แล้ว จึงอยากจะชวนให้ทุกท่านได้ถามตนเองอย่างจริงใจว่า แล้ววันนี้ใจของท่านพร้อมหรือยังที่จะเลือกความสงบมากกว่าความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีวันได้ดั่งใจ หากคำตอบในใจยังไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ขอเพียงเราเริ่มต้นก้าวเล็กๆ วันนี้ ยอมรับสิ่งที่เป็น มองเห็นสิ่งที่ยังเหลืออยู่ และปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ วันพรุ่งนี้ใจก็จะสงบมากขึ้นกว่าวันนี้ และวันต่อๆ ไป ใจก็จะยิ่งสงบมากขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุด ขอฝากถ้อยคำอ่อนโยนไว้ว่า ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยใจที่สงบ อบอุ่น และเบาสบาย